อิงเป็นคนที่ไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเอง แต่จุดเปลี่ยนสำคัญของอิงก็คือการประกวดนางงามนี่แหละค่ะ ที่ทำให้อิงได้มั่นใจในตัวเองมากขึ้น อิงไม่มีความกดดันเลย แต่เป็นความรู้สึกที่อิงอยากที่จะทำแล้วมากกว่าค่ะ อิงคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีกับอิงมากๆ แล้วก็เป็นวันที่อิงรอคอยมา นานกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้ อิงก็จะทำหน้าที่ของอิงให้ดีที่สุดค่ะ และอิงก็พร้อมที่จะเรียนรู้และก็พัฒนาต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำอิงนะคะ สุทธิดาเอียดปูค่ะ Miss Universe Thailand นครศรีธรรมราชค่ะ การประกวดนางงามอิงชอบดูมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ อิงรู้สึกว่าอิงมีความสุขทุกครั้งที่ได้ดู แต่เหมือนพอช่วงวัยของเราอะนะคะ หน้าที่อิงก็จะต้องตั้งใจเรียนก่อน ซึ่งเหมือนความฝันอิงมันก็เริ่ม เลอะเลือนไปในบางช่วง อิงกลับมาชอบนางงามมากๆอีกครั้งในช่วงสมัยม.ต้นค่ะ ตอนนั้นอิงดูปีของ สองพันสิบแปด ค่ะ ปีคุณแคทรีนาเกรย์นะคะ ก็เป็น อีกหนึ่งจุดเริ่มต้นที่ทำให้อิงกลับมาชอบดูนางงามมากๆ แล้วก็ตั้งใจ พัฒนาตัวเอง ฝึกฝนตัวเอง เพื่อที่จะ เพื่อเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของอิงก็คือการประกวด Miss Universe Thailand ค่ะ อิงก็มีความฝันอยากจะเป็นนางงามมาตั้งแต่เด็กๆอะนะคะ อิงก็คือชื่นชอบในการดูนางงาม พอ Miss Universe Thailand ได้ จัดการประกวดในระบบจังหวัดนะคะ ก็เรียกได้ว่าได้กระจายโอกาสให้กับหลายๆคนรวมถึงตัวอิงด้วย ส่วนตัวอิงก็เป็นคนในจังหวัดพัทลุงนะคะ แต่ว่าในปีนี้พัทลุงไม่ได้มีการจัดประกวดค่ะ ก็เลยจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัด บ้านพี่เมืองน้องของพัทลุงอะนะคะ อิงก็มีความผูกพันกับจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นกันค่ะ อิงก็เลยตัดสินใจลงประกวดอย่างไม่ลังเลเลยค่ะ เพราะว่าปีนี้อิงก็มีอายุครบตามเกณฑ์ของการประกวดพอดีค่ะ อิงก็ประกวดเวแรกที่พัทลุงค่ะ เป็นเวทีธิดาเซิร์ชนะคะ ในครั้งนั้นอิงก็ไม่ได้ผ่านเข้ารอบหรอกค่ะ แต่ อิงก็รู้สึกว่าก็เป็นเวทีที่ทำให้เรายิ่งมั่นใจว่าการประกวดนางงามก็ทำให้หนูได้มีความสุขจริงๆ ถึงแม้ว่าหนูจะไม่ได้รับรางวัลอะไรก็ตาม ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เป็นเวทีพัทยาซูเปอร์โมเดลนะคะ ในครั้งนั้นอิงก็ได้รางวัลชนะเลิศมาค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่สร้างความมั่นใจให้กับอิงมากๆค่ะ แล้วก็ทำให้อิงได้กล้าที่จะทำตามความฝันของตัวเอง แล้วก็ได้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ จริงๆ อิงมองว่าการประกวดนางงามมันสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนน่ะนะคะ รวมถึงตัวอิงเองด้วยค่ะ อิงเป็นคนที่ไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเอง แต่จุดเปลี่ยนสำคัญของอิงก็คือการประกวดนางงามนี่แหละค่ะ ที่ทำให้อิงได้มั่นใจในตัวเองมากขึ้น เวลาอิงได้เห็นรุ่นพี่นางงามเดินอย่างสวยงามนะคะ เดินอย่างมั่นใจอยู่บนเวที รวมถึง การได้พูดอย่างมั่นใจ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ทำให้อิงได้พัฒนาตัวเองเพื่อความฝันของตัวเองจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ แต่เหมือนบางครั้งอิงก็อาจจะไม่ได้มั่นใจในตัวเองว่าเราจะทำได้หรือเปล่า หรือว่า ในการประกวดนั้นเราจะ เราจะดีพอหรือเปล่า แต่อิงคิดว่าอิงสามารถที่จะพัฒนาได้ในทุกๆโอกาส แล้วอิงก็ไม่เคยปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปค่ะ อิงก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณตัวเองที่เรากล้าที่จะลงมือทำในครั้งนั้นค่ะ ส่วนตัวอิงอิงชอบรอบเดินรอบชุดว่ายน้ำนะคะ เพราะอิงคิดว่ารอบนี้เป็นอีกหนึ่งรอบที่แสดงถึงความมั่นใจของนางงามค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะมีรูปร่างยังไงค่ะ ขอแค่เรามั่นใจจากภายในค่ะ มันก็จะส่งความมั่นใจออกมาสู่ภายนอก ผู้ชมอย่างเราก็สามารถที่จะเห็นได้ถึง inner เหล่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับใครหลาย ๆ คนรวมถึงตัวอิงเองด้วยค่ะ อิงเปรียบตัวเองเสมือนน้ำครึ่งแก้วค่ะ ที่พร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาต่อไป ซึ่งอิงมองว่าความต่อสู้ของอิงนี่แหละค่ะ ที่สามารถที่จะ เป็นสิ่งที่ทางกองประกวดสามารถที่จะนำไปต่อยอดได้ เพราะว่าอิงก็เริ่มต้นมาจากต้นทุนที่อาจจะไม่ได้ดีมากนัก แต่อิงก็เชื่อว่าอิงก็สู้เพื่อความฝันของตัวเอง รวมถึงทำหน้าที่ในด้านการเรียนของตัวเองอย่างดีที่สุดค่ะ อิงก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจและก็สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนทุกคนได้ค่ะ ว่าถ้าหากว่าเขามีความฝัน เขาก็สามารถที่จะลงมือทำตามความฝันของเขาได้ โดยอย่าที่จะไปกลัวค่ะว่าจะทำไม่ได้ รวมถึง เราก็สามารถที่จะทำหน้าที่ในด้านการเรียนของเราควบคู่กันไปได้ด้วยค่ะ วันนั้นอิงก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะคะ อิงก็บอกกับคุณพ่อคุณแม่บอกว่าหนูเอามงมาให้ได้แล้วนะ แล้วแบบท่านก็คงจะ ภูมิใจแล้วก็ตื้นตันนะคะ จนอาจจะพูดไม่ออก แต่อิงก็เห็นได้ถึงแววตาของท่านนะคะ อิงคิดว่าท่านก็คงจะภาคภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้ เราก็ต่อสู้กันมานะคะ จนมาถึงก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จอีกอีกขั้นหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ใน เส้นทางของความฝันของอิง อิงก็คิดว่าท่านก็น่าจะภูมิใจในตัวอิงค่ะ จริงๆวันแรกที่อิงตัดสินใจลงสมัครเลยนะคะ อิงก็มีเป้าหมายเพื่อมงอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วอิงก็ตั้งใจทำในทุกๆกิจกรรมในการเก็บตัว แล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันค่ะ ผลสุดท้ายแล้วก็อิงก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะ ที่เราสามารถทำได้จริงๆค่ะ จริงๆอิงไม่มีความกดดันเลยนะคะ แต่เป็นความรู้สึกที่อิงอยากที่จะทำแล้วมากกว่าค่ะ อิงคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีกับอิงมากๆ แล้วก็เป็นวันที่อิงรอคอยมา นานกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้ อิงก็จะทำหน้าที่ของอิงให้ดีที่สุดค่ะ และอิงก็พร้อมที่จะเรียนรู้และก็พัฒนาต่อไปค่ะ ตอนนี้อิงคิดว่าอิงก็พร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะไปประกวดมากๆแล้วค่ะ พยายามเตรียมตัวในทุกๆด้านนะคะ ทั้งในเรื่องของด้านการเดิน การเตรียมความพร้อมในเรื่องของลุคในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ รวมถึงการตอบคำถาม การพูด และก็รวมถึงการพัฒนาทักษะในด้านภาษาของตัวเองด้วยค่ะ อิงก็ชื่นชอบพี่แอนนาเสือนะคะ เพราะว่าเรื่องราวชีวิตของพี่แอนนาก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับอิงมากๆ ว่าพี่แอนนาก็มีจุดเริ่มต้นที่คล้ายๆกับอิง แต่พี่เขาก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองจนประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นไอดอลของอิง แล้วก็อิงก็ชื่นชอบพี่แอนนามากๆเลยค่ะ รุ่นพี่นางงามหลายๆคนก็เป็น อีกหนึ่ง inspire ให้กับอิงที่ได้พัฒนาตัวเองนะคะ และก็เป็นแบบอย่างในการเดินของอิง อิงก็ดูว่าพี่เขาเดินกันยังไง แล้วก็ชอบเอามาลองฝึกกับตัวเองค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ฝึกให้อิงนะคะ ก็คือพี่น้ำมนต์ค่ะ ที่เป็นพี่เลี้ยงของอิงนะคะ ก็คอยสอนเกี่ยวกับ pattern ในการเดินต่างๆค่ะ ก็ทำให้อิงได้ เดินได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็มั่นใจมากขึ้น แต่คนที่อิงชอบมากที่สุดก็เป็น พี่พรฟ้าค่ะ เพราะอิงรู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนที่เดินดีมากๆ เวลา on stage เขาแบบ ดูมีความเป็นมืออาชีพมากๆค่ะ อิงก็ชอบดูแล้วก็ชอบนำมาฝึกแล้วก็พัฒนากับตัวเองค่ะ อิงก็อยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ก็มีคุณพ่อคุณแม่พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ อิงก็ไม่คิดว่าตัวเองต่างจากคนอื่นนะคะ เราก็ใช้ชีวิตกันอยู่อย่างพอเพียงอะค่ะ แต่ในทุกๆวันอิงก็ทำหน้าที่ในการเรียนของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ รวมทั้งอิงก็พยายามที่จะช่วยเหลือพ่อแม่แบ่งเบาภาระท่านให้ได้มากที่สุดค่ะ อย่างในวัยเด็กนะคะ อิงก็จะรู้สึกว่ามีความสุขและก็ชอบมากๆกับการที่ได้นำขนมไปขายเพื่อนๆที่โรงเรียนค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเอง แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ อิงก็คิดว่า เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อิงไม่ได้มองว่าอิงสร้างความลำบากให้กับอิง แต่เป็นสิ่งที่อิงทำแล้วอิงมีความสุข แล้วก็อยากที่จะทำค่ะ อิงคิดว่ามีส่วนมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้อิง ได้เป็นอิงจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าทำให้อิงได้สู้ ได้สู้มากกว่าหลายๆคน ทุกๆเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตของอิง อิงคิดว่ามันมีส่วนสำคัญที่ทำให้อิงได้มาเป็นอิงจนถึงทุกวันนี้แน่นอนค่ะ Miss Universe เวียดนามนะคะ ปี สองพันสิบแปด อิงก็ได้เห็นเรื่องราวของพี่เขา และอิงก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับอิงนะคะ และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ทำให้อิงได้ กล้าที่จะพัฒนาตัวเอง ได้กล้าที่จะทำตามความฝันของตัวเองค่ะ โดย ไม่สนใจว่าเราจะมีต้นทุนมายังไง แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเราสู้แล้วก็เราพยายามมากพอ เราทุกคนก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ จริงๆเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าปัจจุบัน Beauty Privilege มันก็ยังคงมีอยู่แต่อิงเชื่อว่า นางงามทุกๆคนในปัจจุบันนี้ค่ะเราก็พยายามที่จะพูดถึงในเรื่องของความเท่าเทียมแล้วก็พยายามผลักดันในเรื่องนี้อิงก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ ในเมื่อนางงามทุกคนมาทำตามความฝันมาผลักดันในเรื่องของความเท่าเทียมกันแล้วอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะมี Beauty Privilege อยู่ก็ตามในปัจจุบันค่ะแต่เราก็สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนได้ค่ะผ่านความต่อสู้แล้วก็อาจจะผ่านในเรื่องของ สิ่งที่นางงามทุกๆคนได้พยายามแล้วก็ตั้งใจที่จะทำค่ะเพื่อการประกวดในครั้งนี้ เยอะมากๆเลยนะคะอิงก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆที่เอ็นดูแล้วก็ให้การสนับสนุนกับอิงนะคะรวมถึง ทีมนครค่ะที่คอยให้การสนับสนุนอย่างดีมากๆเลยนะคะในตอนนี้เรื่องของชุดราตรีหรือว่าชุดการเก็บตัวต่างๆนะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่ๆหลายๆคนมากๆเลยค่ะอิงก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ เขาก็เอ็นดูในตัวหนูเขาอาจจะได้ฟังเรื่องราวชีวิตของอิงและชื่นชอบแล้วก็เอ็นดูอิงค่ะอิงก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะอิงรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่คิดว่าแบบจะมีคนรักแล้วก็เอ็นดูอิงขนาดนี้อิงก็ จะนำ แรงกำลังใจจากพี่ๆทุกคนที่ได้ให้การสนับสนุนอิงเป็นอย่างดีค่ะมาเป็นแรงในการต่อสู้ของอิงแล้วก็ทำให้ดีทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะจริงๆอิงก็ไม่มีคำไหนเลยนะคะนอกจากแบบขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณที่ให้การสนับสนุนอิงมาโดยตลอดนะทุกๆคนมีส่วนสำคัญที่ทำให้อิงได้มีแรงบันดาลใจมากขึ้นนะคะมีกำลังใจมากขึ้นค่ะก็หลายๆครั้งที่อิงอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะแต่ เมื่อได้เห็นกำลังใจจากพี่ๆทุกคนนะคะที่เอ็นดูอิงแล้วก็ให้การสนับสนุนอิงมาตลอดก็ เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญสำหรับอิงที่ทำให้อิงได้มีแรงแล้วก็ได้มีกำลังที่จะทำตามความฝันของตัวเองต่อไปแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองต่อไปค่ะต้องขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ